มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้พันเบิร์ดเปิดข้อมูลกัมพูชายังคงใช้ไฟจากไทย หก จาก เก้า จุด ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตรีวันชนะ สวัสดี รองโฆษก กองบัญชาการกองทัพไทย และผอ.สำนักงานประสานภารกิจ ด้านความมั่นคงกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กรมยุทธการทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก การประกาศตัดไฟเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาของกัมพูชา เรามาดูกันว่าปัจจุบัน สถานการณ์การจ่ายไฟฟ้าเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนประกาศตัดไฟ ไทยจ่ายไฟให้เขมร เก้า จุดก็คือ หนึ่ง จังหวัดสุรินทร์ ช่องจอม ไปที่อำเภอโอสเม็ด จังหวัดอุดรมีชัย สอง จังหวัดสระแก้ว บ้านหนองปือ ไปอำเภอมาลัย จังหวัดบันเตียเมียเจย สาม จังหวัดสระแก้ว บ้านคลองลึก ไปที่อำเภอปอยเปต จังหวัดบันเตียเมียนเจย สี่ เหมือนข้อ สาม เป็นวงจรสอง ห้า จังหวัดสระแก้ว บ้านเขาดิน ไปที่อำเภอสำเภาลูน จังหวัดพระตะบอง หก จังหวัดจันทบุรี บ้านซับตารี ไปที่อำเภอพนมปึก จังหวัดพระตะบอง เจ็ด จังหวัดจันทบุรี บ้านสวนส้มไปที่อำเภอโอซัว จังหวัดพระตะบอง แปด จังหวัดจันทบุรี บ้านแหลมไปที่อำเภอก้อมเรียง จังหวัดพระตะบอง เก้า จังหวัดตราด บ้านหาดเล็กไปที่บ้านหาดทรายยาว จังหวัดเกาะจง ปัจจุบันเขมรตัดไฟไปแค่เพียง สาม จุดเท่านั้นก็คือ ข้อ สาม ข้อ สี่ ข้อ เก้า ยังคงจ่ายไฟอยู่ หก จุดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ